สวัสดี อยู่ตัววางมาด้วยกันช่วยกันทำบุญนะ ระวังนะ
ไอพี่ไอ้พี่อยู่ไหน พี่
พี่มา
อ๋ออยู่กลางเลยครับสวยครับสวย มาพร้อมยัง
ท่านท่านผอช่วยจับภาพลูก
ครับครับ
ภาพของหลวงปู่ทิมสุวัฒน พระสถาบัน
แม่แจ๋วเลยโอ้โห
แจ๋วครับแจ๋ว
ผมดูผมดู ดูครับ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับมองกล้องนี้ครับ ขอกล้องนี้หน่อยครับ
ต้องต้องหาอะไร
ภาพ
พี่
ต้อง
ภาพภาพภาพเดี๋ยวภาพขาว
มีสองภาพค่ะภาพขาว
ขยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บังบัง
จะเดินเดิน
แล้วก็การที่บรรยายภาพเนี่ยก็คือการที่เขียน สีน้ำมัน ซึ่ง ที่วันนี้โยมได้เอามาเอาจอด้วยเพื่อให้พระอาจารย์ได้แน่ใจว่าพระที่อายุถึง พระแท้เป็นอย่างไร โยมก็เลยมาถวายจอ ทีวี แปด เค หนึ่งเครื่อง พร้อมด้วยเครื่องที่ตรวจดูเดี๋ยวให้เด็กประกอบให้แล้วก็จะให้ท่านดูจอด้วยแล้วก็เครื่องตรวจเนื้อมวลสารด้วย
คือขยายภาพ
ขยายภาพ
แล้วดูเนื้อมวลสารภายใน ที่ว่าอายุถึง
อายุถึง
แล้วก็จะขยายขึ้นจอ
และที่โยมไปถวายให้วัดบางขุนพรหมมา ท่านตรวจสอบแล้วเจ้าวาดนะคะว่าเป็นพระแท้ ท่านถึงรับ หกพัน องค์ เพื่อไปบูรณะบ่อน้ำมนต์แล้วก็บูรณะพระองค์ใหญ่เหมือนกัน แล้วโยมก็ถวายที่วัด สามพัน องค์ แล้วท่านไปรับที่เหมือนกัน ก็จะมีพระ
แต่น้ำหนักเยอะ
ท่านก็ ติดอยู่ที่วัด ของ ต้องให้พระอาจารย์เห็นในจอถึงจะถวายได้ ส่วนอันนี้โยมขอถวายพิเศษ อันนี้พระหลังคาโบสถ์ของวัดระฆังเอง อันนี้ขอไว้ให้สูงหน่อยพิมพ์ให้สูง
เอาเอาเอาไว้บนบนตักไว้บนตักไว้บนตัก
อันนี้เดี๋ยวโยมจะอธิบายพระอาจารย์
ไว้บน วางบนตักเลย
เนี่ยพระอาจารย์สามารถตรวจอายุได้ เข้าเครื่องวิทยาศาสตร์ได้ พระหลังคาโบสถ์เนี่ยจะเป็นพระลักษณะของ รักชาติรักนำเข้า จากภาษี สร้างอันนี้จะมีไม่เยอะ อันนี้ให้ถวายพิเศษ พระเนี่ย จะพิสูจน์เบื้องบนได้เมื่อเราได้มีพระแท้ เพราะในวงการของพระเครื่องเนี่ยสามสิบกว่าปีที่เราโดนหลอกในวงการพระเครื่อง เมื่อวันนี้ โยมได้ถูกตั้งฉายาเป็นนารีขี่ม้าขาวออกมาปกป้องพระแท้ ท่านน้อมเองส่วนโยมแต่ชีวิตพลิกดีมากกว่าเดิม ตอนนี้อยู่หน้าห้องในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ทำงานยังทรงรับใช้ในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งโยมมีที่มาที่ไปนะคะ ซึ่งถ้าพระไม่แท้โยมไม่กล้าเข้าวัด บางขุนพรหมโยมก็ไปช่วยบูรณะโบสถ์ เอาไปถวายนะคะ ซึ่งท่านน้อมเองเนี่ยท่าน รู้ดีที่สุดว่าท่านจะอยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็พี่ภูเป็นผู้พิพากษาสมทบ แล้วก็กลุ่มน้องนักแสดงช่องสามช่องเจ็ดดารา อันนี้เป็นพระหลังคาโบสถ์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเป็นพระวังหน้าแต่โยมเลี่ยมพิเศษ อันนี้เดี๋ยวถ้าเข้าเครื่องเสร็จนี่เป็นองค์ปู่องค์สมเด็จปู่โต นั่งใบบัว อันนี้จะเป็นสร้างวาระพิเศษ ด้านหลังก็จะเป็นพ่อรอห้า ซึ่งสมัยของราช มวลสารเนี่ยสำคัญมากนะคะ เวลาเราจะดูพระแท้เนี่ยที่ ในวงการชี้ว่าตรงเป๊ะอย่างนั้นนี้ เราจะต้องดูความแท้ตรง เนื้อหาในองค์พระความเก่า เก่าเนี่ยต้องทันยุคและต้องพิสูจน์ได้ค่ะ อันนี้โยมเลี่ยมมา เพื่อ ไว้ประจำกายท่านเป็นองค์ปู่องค์สมเด็จก็จะมีเม็ดพลอยข้างในนี่สร้างในวาระพิเศษก็เรียกว่าสมเด็จวังหน้า อันนี้มีดมีดหมอของ ถวายด้วยค่ะหลวงพ่อเดิม แล้วก็ อันนี้จะเป็นการเลี่ยมทองจากโยมเองที่มาถวาย เป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ พิมพ์ออกสิฮะ หู
ตอน
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะเห็นไหมพระอาจารย์ยังไม่เป็นอยู่อันนี้พิมพ์เจดีย์อันนี้อกล่องหมูยานซึ่งหายากแล้วนี่เป็นเนื้อปูนเพชรและนี่เป็นพระหลังคาโบสถ์โทษนะโยมไม่ก็ไว้ที่ต่ำอยากให้พระอาจารย์ อันนี้ไว้ประจำ
เออ
อาหารหน้าทางนี้กันบ้างค่ะ ต่อไปเดี๋ยวไม่เห็นหน้าคุณขวาว ท่านน้องกันเราไม่เห็นหน้าท่าน
สาธุ สาธุ สาธุ
สา ธุ สาธุ เดี๋ยวพระอาจารย์จะกลัวท่าน ที่วัดบางขุนพรหมท่านได้บูรณะไป ท่านปล่อยเช่าไปเฉพาะล็อตแรกอ่ะสามพันยังไม่เสร็จไปเบิกได้อีก ก็โยมนายกมาให้
ที่นี่ก็
ประกอบจอเลยนะคะ แล้วก็ถวายพระในหีบสามโยมขอถวายที่สูงเพราะไม่สามารถไว้ต่ำได้ลากมาได้ไหมคะ
พระขาว
ลาก กะปิกะปิ
จะได้จะได้จับผ้าแล้วรับประเคนได้เลย
หันหันหัน หันหน้าออกเงี้ยไม่ดี
เอาเอาตาม
ยืนได้ค่ะ
เดี๋ยว
ท่านน้องเชิญค่ะ
เอาวางวางเดี๋ยวเปิดให้ท่านชมกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยับหมุน อ่ะน้องน้องปล่อยให้
เดี๋ยวโยมจะบอกลักษณะวาง
เดี๋ยวจะเปิดโยมให้โยมเปิด
พระเนี่ยอยากให้มีโต๊ะวางพระอาจารย์เดี๋ยวนี้ถวายลองต่อๆกันเลยนะคะจาก
สาธุ สาธุสาธุ
เอาเปิดเปิด
ทีนี้ให้พระอาจารย์ดูนะคะ
เดี๋ยวค่อยเอาหาที่วาง
ใช่ต้องวางสูงค่ะแม้กระทั่งจอ
ท่านอาจารย์
ท่านขอให้ท่านหอมค่ะหอมเพิ่งให้ท่านเปิดมาเมื่อกี้
ให้ท่านได้กลิ่น
กลิ่นหอมมาก
ได้กลิ่นได้กลิ่น
แล้วนี่จะเป็นพระลงรักปิดทองแล้วพระเก่าเนี่ยเปรียบเสมือนกระเบื้องทุกอย่างถ้าเป็นพระใหม่ถูกสร้าง
แกร่ง
อะไรนะ ถ้าพระอาจารย์แช่น้ำก็พองใช่พวกพระใหม่เนี่ยพี่ แต่นี่แช่เป็นปีองค์ท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมและสำคัญมวลสาร อายุท่านสามารถเอาไปทดสอบในเครื่องวิทยาศาสตร์ได้ แล้วโยมก็เลยถวายยกเครื่องมาด้วยเดี๋ยวจะได้แนะนำ
ท่านไม่ต้องนั่งท่านนั่งไม่ไหว
คือถ้าถ้าบ่อน้ำมนต์ยังไม่เสร็จท่านก็สามารถแจ้งไปได้อีกค่ะ เพราะว่าถ้าท่านได้ติดตามประวัติโยมท่านจะได้เข้าใจ เนี่ยค่ะคือพระที่สังเกตว่าความเก่าอายุของท่านแล้วยิ่งเข้าเครื่องยิ่งจะเห็นชัดค่ะ
งามงาม
ท่านน้อมนี่เพิ่งเปิดนะท่านน้อมไปไม่นานเปิดเมื่อกี้ว่าเปิดตั้งใจว่าเปิดตั้งใจว่าเอามา
ครับครับ
ทำพิธีเมื่อเช้า นี่ลองดูสวยมากชุดนี้แปลกมาก
สวยสวยสวย
เพราะอธิษฐานกับองค์สมเด็จปู่ว่าต้องการให้ลูกช้างทำการสิ่งใดดลใจทำการสิ่งนั้น
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเหมือนกับ
เปิดใหม่เอาหน้าหีบมาเลย
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้
ไม่ไม่มีใครสัมผัส
ยังไม่ได้ผ่าน
อันนี้
เลย
การใช้ยังไม่ได้
ไม่มี
แต่ว่านะ
สัมผัสเลย
อันนี้ไม่มีใครถูกเลือกไปก่อนนะครับ
ฮะหลวง หลวงพ่อเลยได้
ของใหม่เอี่ยม
ได้รับ
แต่ว่าในหีบมีเจ็ดประมาณเจ็ดพันโยมก็เลยเอาหีบเล็กถ่ายมาหน้าหีบเลยนะ
เติมนะเติมให้ให้ให้ถึง
เดี๋ยวจะส่งคลิปให้พระอาจารย์ดูหน่อยขอกล้องหน่อยลูก ขอกล้องหน่อยลูกขอกล้อง
เอากล้องกล้องกล้องที่ถ่ายไว้
กล้องมือถือพอ
ที่ไว้ ก่อนหน้าไม่ได้ได้เข้ามาเลยทางการนะฮะก็
โทรศัพท์ อยู่ด้านนู้นค่ะผอ
นี่สวย คือทุกทุกทุกองค์ฮะสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์
สวยค่ะพระเก่ามาก จริงๆอยู่ที่ว่าท่านจะปล่อย
เราก็จะมีพระนะครับ เป็นเรียกว่าที่เคยทำง่าย นะในโลกที่ไพศาลถือว่า เป็นที่ประจำพิธีก่อนหน้านี้ก็ถือว่า สมเด็จท่านรู้นะฮะแล้วก็ขออนุญาตที่จะ
ก็จะเชิญ
ตบะมันลบยาก
เชิญสื่อมาหมดแล้วค่ะ
ตบะมันลบยาก
คือกุญแจเป็นกุญแจโบราณใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้มี
ซึ่งยังไม่ถูกเลือก นี่ค่ะ มีเต็มแน่นมากเลย แน่นแน่นแน่น พระองค์ใหญ่เลยค่ะ อันนี้ลูกชายของ อ่า อ่าเลขาหม่อมเจ้าไทยกัญญาสวัสดีครับที่ลูก
อ่ะ เออ
กา ถ่ายภาพให้น้องหน่อย
เก่งมากเก่งมากอ่า
ถวาย รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์นี่ก็ทำถวาย
ตอนเทศบาล
ตอนนี้ปลุกเสกไว้ก็เก็บไว้ในวังนะแล้วก็ ประมาณก่อนเผ่าศรียนนท์เนี่ยนะที่มีตำรวจนะ พวก พวกผู้พวกมีสี
เอาไปขโมย
ไปไป ไปจี้ปล้นนะมั้งไปไปปล้นเอาออกไปขายประมาณยี่สิบลังที่หีบเหล็กเนี่ยนะ ในวังหลวงในวังหลวงนะอันนี้ยังยังมีเรื่องบันทึกจำ
ก็เลยก็ถึงได้มี
อยู่ในกรมตำรวจยังมีอยู่ฮะ
แม่ที่เขาบอกว่าตอน ที่ ฉลองกรุงอ่ะ
ครับ
สามร้อยปีที่ช่างไป บูรณะ ที่เขาเจอว่าเดิมเขาก็มีช่างที่ช่างไทยออกไป
อ่ามีออกมาช่วงนั้นก็มี
ก็มีช่วงก็ก็ชุดเดียวกันแหละครับกับรุ่นครองราชย์เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์
ก็ไปไปรื้อเพดานรื้ออะไร
ไปรื้อเพดานแล้วไปเจอ
ก็มี
โยมได้
ในกล้อง
ค่ะหีบต้องวางในรถเลยเพราะท่าน
เพราะว่า
แล้วท่านไปไว้ข้างบน
ค่ะ
คือแม้ว่าพระนะจะนำออกมาแล้วหีบก็
หีบก็ต้องไว้หีบเพราะว่าท่านมีเทวดา
สัมผัสเพราะว่าท่านนั้นอยู่เป็นร้อยปีนะครับมีเทวดาดูแล
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการศักดิ์สิทธิ์ของที่เรารับสืบทอดมา
เนี่ยดูดูนะ
เทวดา
ที่ท่านต้อง
สี่
แล้วถ้าท่านติดแบบนี้ดีกว่าท่านเอาพระภาพใหม่อันนี้ขึ้นเข้มขลัง
เมื่อปีนู้น
อันนี้ใหญ่ด้วยภาพ
ยืนยัน
ครับ
ใหญ่
เท่านี้หมดเลยค่ะ
แล้วพูดถึงว่าถ้าท่านจะให้นั่นนะฮะแค่เอ่อใช้แล็บได้ ที่เป็นท่าน
ไม่สิคือพระเนี่ยท่านท่านเก่าแบบตามอายุของท่านตามระยะเวลาที่เขียนไว้ เพราะเนี่ยความเก่าขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยนะ แล้วภาพที่ที่สี่ภาพของท่านนะเดี๋ยวท่านเห็นแล้วจะขนลุก คือแต่ละภาพเนี่ยมันจะมีมิติในความขลัง
อืมแล้วโต๊ะแล้วโต๊ะเราตั้งโอเคนะ
เพราะว่าถ้าถึงเวลาทุกอย่างจะมาเองพอถึงเวลาที่ท่านต้องกลับมาก็ต้องกลับมา
วันนี้นะฮะ วันที่ตรงกับวันที่วันเกิด
เกิด
ไม่
โอเค แล้วหีบก็วางได้ ท่านน้อม
ครับ
ยืนไหวไหมคะ
ไหวไหวไหวครับ
ไม่หมดไม่หมดไม่ท่าน
เนี่ยค่ะเดี๋ยวโยมจะบอกให้พระอาจารย์หีบเราจะได้วางถูก
ปากกาไหมครับ ขอปากกา
คือ อย่างนี้นะครับอันนี้กล้องที่สอง
ได้ค่ะ
สอง
อ๋ออันนี้กล้อง
อ่ะ
อันขอขอเจ้าหน้าที่ทีมงานคนหนึ่งค่ะ
แล้วตรงนี้สามารถปรับ ปรับความชัน
อันนี้ไฟนะอันนี้ไฟนี่เราปิดไฟ
นะเราจะเห็น เนี่ยท่านท่านก็มองเนี่ย ไฟเปิดปิด
อันนี้อันนี้เอาออกเอาไฟนี้ออกนะนี่อีกหนึ่งมิติ
อันนี้คือกล้อง
ใช่ค่ะกล้องที่สอง
ก็ กล้องที่ลง
นี้นะเห็นมวลสาร
ตั้งนะ
ขีดได้ตรงว่าวาง
ขีดเป็นสี่เหลี่ยมขีดสี่เหลี่ยมรอบอ่าเอาให้เป๊ะให้ให้อ่าให้กัน
บล็อก เวลาวางวางให้เป๊ะ แล้วก็ปากกาขีดก่อน เดี๋ยวได้อธิบาย สวยมากพี่ดูดิ ดลใจให้เปิดหีบใหม่มันต้องใช้เวลา
สวย
ผมมาตั้งแต่สิบโมงกว่า
สวยมากอ่ะรอบนี้สวยมากอ่ะ สวยสุดๆเลยแบบเห็นแล้วหูทึ่งเลยอ่ะ
สมบูรณ์สมบูรณ์
อันนี้คือ
เอาความขึ้นวับ
ให้ท่านดู
อืม
ถ้าแคร์ไซส์อย่างเงี้ยคือพระปลอมทำไม่ได้
นี่
นะต่อให้มันเป็นแคร์ไซส์ใช่ค่ะ
ลงรักแค่นี้
อ่าอ่าอ่า
มันจะกลายเป็นหินปูนเพราะพระอายุมากเนี่ยค่ะเป็นหินปูน
เนี่ย เห็นไหมฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่เป็นเคลือบเคลือบเนื้อพระมันก็ออกมา
สวยมาก
ดูเนื้อนะเนื้อความนี่คือแคร์ไซส์ อันนี้คือแคร์ไซส์ขาวๆคือดูท่านดูพระเป็นอยู่แล้ว
ขาว
คือยุคนี้ไม่ต้องใช้กล้องส่องกล้องส่องยังถูกหลอกได้แต่ถ้าใช้กล้องนี้หลอกไม่ได้เห็นมวลสารชัดๆค่ะ
อันนี้ขาว
มีเม็ดทองเลยนะ
ค่ะเม็ดทอง
เม็ดทองสีทอง คือส่วนผสมที่ท่านบดละเอียด
เป็นเกศวัตถุฐานแซมพิมพ์เจดีย์
สูงสูง
แล้วก็ฝุ่นค่ะ ที่เห็นมวลสารเนี่ยอันนี้คือแค่ไซส์บัง เนี่ยค่ะใช่เม็ดเม็ดเม็ดมีหมดมวลสารต่างๆอันนี้จะเป็นพิมพ์เจดีย์ อันนี้คือ พระเอง โดยการรักษานี่ทองเห็นไหมคะเม็ดทองที่ฝังอยู่ใช่ค่ะ
เห็นสีทองขึ้นมาจากหรือเปล่า
อ่าถูกต้องค่ะ
ที่ขาวๆเรียงเรียงนั่นอันนั้นเป็น
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือแคร์ไซส์นะคะ
คือเกิดจากภายในองค์พระออกมาหรือเปล่า
อันนี้คือพระปลอมทำไม่ได้ อันนี้คือความเก่ามากๆ
ถ้าโรงงานจะไม่มีเนื้อแบบนี้
อันนี้เจดีย์ เกศวัตถุ ทอง เนี่ยเม็ดทองเต็มเลย แล้วก็เพชรหน้าถ้ำอันนี้พี่เลือกไว้ต้องถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ให้เท่าไหร่
แล้วแต่แล้วแต่พระอาจารย์เท่าไหร่
เออแล้วแต่พระอาจารย์
นี่ พระพระพระอาจารย์จะให้ให้กี่องค์นะกี่องค์ให้ให้บูชากี่องค์
เอาพานมาวางดีกว่าใครจะบูชาเท่าไหร่อ่ะได้เอาเงินเข้าวัดก่อน
พระอาจารย์จะให้บูชากี่องค์เนี่ยเขาเขาจะมาขอ
จะบูชา
อยู่แล้วเนี่ยลูกศิษย์ตามมา ไม่ไม่ประเดิม
คือประเดิมห้ามต่ำกว่าพันน่ะตอนนี้แต่หลังจากนี้พระอาจารย์จะให้ปล่อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่นี่หน้าที่ของพระอาจารย์แต่ห้ามต่ำกว่าพัน
ถวายเกินได้ อ่า เพราะว่า
ใช่ค่ะพรุ่งนี้
เราเห็นความ
สองพัน
ความ
อันนี้พระอาจารย์จำไว้อีกเรื่องหนึ่ง
คุยได้
พระพออายุมากปุ๊บพอเกินร้อยห้าสิบท่านจะต้องหลั่งไหลของเขาเรียกว่า
คดี
เปลือกหอยเผาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแคลไซต์ที่ไหลออกมาจากองค์
ขาวๆ
กลายเป็นหินปูน
ตัวนี้
ใช่ถูกต้องอันนี้เป็นหินปูนนะคะ
พี่พักตังค์แล้วเว้ยพี่
ไปแล้วมีคนบูชาแล้ว
เอาพี่
ต้องบูชา
เอาพี่เปียก
มาแล้วบูชา
แล้ว
เออ
แล้วบูชา
ประเดิมเลย
เออ
แล้ว
ประเดิมประเดิม
พี่เปียกไม่
อ๋อ
เลย
เคยไปไหนเลยวันนี้มาวัดระฆังอ่ะ
นี่หลังก่อน อ๋อในประเดิม
ประเดิมประเดิมกี่
พี่เปียก
ประเดิม
ไหนพี่เปียกอ่ะ
เอาเอาโอ้นี่หลายองค์นี่
โอ้อยู่นี่
ควักควักมาเอง
กำลังพักตังค์อยู่
พี่เปียกเลยพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่เชิญค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ภู
อ๋ออาคารเหรอ
อันนี้เป็นผู้พิพากษาและผู้การ
อ่าเรียกว่ามี
ผู้การ
อ่า
อันนี้ของพี่อ่าสองพันของพี่สององค์ อ่านี่ของอ่าของพี่สององค์รับจากองค์
นะ อีกไหนดิ
สาธุ
รับเลยไม่เปิด
สาธุ
เอาโอ้
สี่องค์
ในนี้เลยเหรอระฆังได้
อันนี้เลยสี่องค์
เอาเอาเอาเลือกเอา
มารับจากมือพระอาจารย์เลยอ้อมมาเลยค่ะ
เอาเอาไหนก็ได้เนี่ยขึ้นจอแล้วทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้อาจารย์
พี่เปียกมาหยิบให้พี่เปียกสี่องค์
อ่า
เนี่ยใส่ไปแล้ว
เอาเอา
ค่ะสี่องค์
เอา
รับด้วยมือขอถ่ายภาพด้วยเอามาอีก
เอาสี่องค์เอาสาธุ
โอ้
อาจารย์แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
เอาถ่ายตอนรับถ่ายตอนรับหันหันหน้าหน่อยหันหน้าถอดหน้ากากนิดนึง เอาหน้ากากออกหน่อยเอาหน้ากากออกหน่อย
เอาโลกเปิดหีบด้วย
พี่ก็อยู่ในกลุ่ม
โอ้
มามาเปิดหีบ
เอา เอาเห็นหน้าหน่อย
เฮ้ยขนลุกเลยนะ
เยี่ยม
มารับจากพระอาจารย์เลยนะนี่ของพี่ก็อีกสอง
ครับ ชอบทองทอง ดูเลยนะครับ บ่อน้ำมนต์หลวงปู่
ค่ะ
เออเอาเอานะครับ
อันนี้เริ่มต้นนะเริ่มต้นดีมาก
เริ่มประเดิม
ไม่ลืมเตรียมมาให้อยู่ในรถโน่น
ไม่ใช่
ลืมพี่
ไป
พ่อ
สะดวกไม่สะดวกแต่ว่าเอาถือว่ามาเป็น
เมียไปล่วงหน้า
ฟังว่ายังไม่ครบนะ นี่ลงรักอีกองค์หนึ่งที่ผอ.
ไหนพิมพ์ไหนสวย
ไม่เคยเจอมาก่อนนี่
อันนี้ องค์ไหน สวย
เอาองค์ไหนสวยสวยทุกองค์ครับเอาท่านน้องท่านน้อง
ผู้การผู้การเปียกจะเพิ่มองค์นี้ก็ได้นะคะ
พี่พี่พี่เปียกเพิ่มไหมพี่เปียก
ท่านครูสวย
ท่านผู้การ ไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ามาเร็ว
การผู้การเปียกไปไหน
นี่ถ่ายภาพหน่อยท่านน้อม
ท่านงง
ไม่ธรรมดานะยังทำงานอยู่ ข้างๆรับจากมือพระอาจารย์เลย
ครับครับครับ
ชื่ออะไร
องค์เดียวแต่
องค์เดียว
เออ
ถวายสองพัน
สองพันครับ
โอ้โห มามอบไปท่านน้องเลยอ่ะ
อ่านี่ท่านน้องน้องน้องลองถ่ายกับท่านน้องด้วยเปล่า
อยู่หน้าห้องในหลวงเองอ่ะ
มี
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูแลใกล้ชิด
น้องน้ำมนต์
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์จะทำบางส่วนเนี่ย
นี่นี่ก็สวยพิมพ์นี้ก็สวยพิมพ์นี้สวยนะพระอาจารย์
อาจจะห้าพันหรือ ที่ว่าลูกศิษย์ที่พอ
พิมพ์นี้ก็หายาก
พอมีกำลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เพราะว่า
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน ทีมงานสื่อมวลชนนะครับได้มายังวัดระฆังนะครับคณะหก เพื่อ ที่จะเป็นโครงการที่ผอ.ฟ้าหรือท่านผอ.พรทิพาสุพัฒนกุลนะครับ ผู้ในการสถานีโทรทัศน์ฟ้าทีวีได้มีจิตศรัทธานะครับนำพระสมเด็จ พร้อมหีบเหล็กโบราณและเครื่อง จอทีวีขนาด แปด เค มาถวายแด่พระราชวชิรโมรีนะครับรอง เจ้าคณะภาคสิบสี่และก็ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวัดวัดระฆัง ทั้งนี้เพื่อจะได้นำปัจจัยเนี่ยมาบูรณะบ่อน้ำพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธาจะมาร่วมบูชาก็มาได้ที่คณะ หกนะครับวัดระฆังโฆสิตารามในโอกาสนี้ ทีมผู้สื่อข่าวและผู้ที่ทราบข่าวก็ขออนุโมทนากับท่านผอ.ฟ้านะครับพรทิพาสุพัฒนกุลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าทีวี ในการบำรุงพุทธศาสนาในครั้งนี้ครับขออนุโมทนาทุกท่านอีกครั้งด้วยครับ
ให้หายโรคภัยไข้เจ็บ